I gotta convince myself I don't want it, even though I think.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชก็ไม่มีอะไรมากมายคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่เลยจ้า พูดเหลือเกินน้ำลายจ้าพี่น้อง หมี่กะทิจ้าพ่อพี่น้อง หมี่กะทิบ้านเองจ้า หมี่กะทิโคราชจ้าพ่อพี่น้องจ้า หมี่กะทิโคราช สาวโคราชเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆจ้า ผักเครื่องเคียงก็มีหัวปีกล้วย แล้วก็นี่จ้ะ หัวปีกล้วย ถั่ว แตงกวา แล้วก็กะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ มามาจ้ะ มากินกับสาวโคราช ก่อนอื่นเลยสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนด้วยจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโคราชได้ทำคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ มามาจ้า มาร้องรำทำเพลงล่ะ กลืนน้ำลายแล้วจ้าพ่อพี่น้อง นี่เลยจ้า บีบมะนาวก่อนเลย ถ้าหมี่กะทิโคราชจริงๆเนาะจ้ะเนาะ จะบีบมะนาวจ้ะ จะมีมะนาวดาจ้ะพ่อพี่น้องจ้า สาวโคราชขอสองเสียงเลยจ้ะ ชอบแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยๆเนาะ พ่อพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า นี่ ก็มีถั่ว แตงกวา แล้วก็กะหล่ำจ้ะ ขออนุญาตเอาลงข้างล่างเนาะ ทีนี้ก็จะมาสโลว์เลยค่ะพ่อพี่น้อง เห็นชัดไหมจ๊ะ นี่จ้า อร่อยมาก พ่อแม่พี่น้อง ควันออก เพิ่งออกเลยจ้ะ ร้อนๆเลย อร่อยมากจ้ะพ่อพี่น้อง หมี่กะทิโคราช นัวปลานิลจ้ะ อร่อยมาก มา มาจ้าพ่อพี่น้อง ยิ่งกินคู่กับหัวปลียิ่งอร่อยอ่ะ อยากกินอะไรก็ทำเองเจ้าพ่อพี่น้อง <laughs> เกือบดีดเข้าตา แซ่บมาก สมใจอยากเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามีถั่วป่นใส่ก็คงจะอร่อยจ้ะ ใส่ถั่วป่นด้วยอร่อยนัว ถั่วป่นโรย <laughs> แซ่บ อร่อยมาก ถั่วป่นก็เดินไปเดินมาจ้ะ <laughs> นานแล้วจ้ะไม่ได้กิน เพิ่งทำกินเนี่ยจ้ะ <laughs> นัวมาก สาวโคราชทำไม่ค่อยเผ็ดจ้ะพ่อพี่น้อง อร่อย
Mamma, jag små. Mamma, jag lite små. Och ingen
โอเค
Mamma, jag hämtar små. Jag hämtar.
Vänta lite. โอเคจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้จะเริ่มสาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า
I gotta convince myself I don't want it and don't let